ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้คุณอยู่กับผม
KaBuTo
และตอนนี้เราก็อยู่กันในช่วงเม้าท์มอยสไตล์ KaBuTo ซึ่งในคลิปนี้เราก็จะมาทำการเม้าท์มอยเรื่อง Black Clover The Movie ภาคดาบแห่งจักรพรรดิเวทมนต์ก็เรียกได้ว่าเมื่อเร็วๆนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นทาง Twitter หรือทาง Netflix ก็ได้มีการปล่อย teaser ของเรื่อง Black Clover The Movie ออกมาให้พวกเราทุกคนได้รับชมกันนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอะไรเป็นยังไงโครงเรื่องคร่าวๆเป็นยังไงก็มีการเปิดเผยออกมาให้พวกเรารับชมกันแล้วเป็นที่เรียบร้อยซึ่งเท่าที่รับชม teaser กันไปเนี่ยก็บอกได้คำเดียวเลยว่างานนี้เดือดแน่นอนเลยทีเดียวเชียวคือน่าจะซัดกันแบบระเบิดภูเขาเผากระท่อมตามสไตล์ Black Clover อะเนาะและใน teaser บางช่วงบางตอนก็จะมีการปรากฏตัวออกมาของตัวละครใหม่แล้วก็สิ่งใหม่ๆต่างๆมากมายซึ่งในคลิปนี้เราก็จะมาพูดคุยถึงเรื่องราวเหล่านี้ด้วยกันนั่นแหละครับและถ้าเกิดท่านผู้ชมทุกท่านพร้อมกันแล้วก็ไปรับชมกันเลยดีกว่าไป เรื่องแรกครับก็จะเป็นเรื่องราวของจักรพรรดิเวทมนต์คนก่อนที่มีนามว่าคอนราดเลโตก็เรียกได้ว่าไอ้บุคคลคนนี้เนี่ยดูหน้าดูตาไปแล้วยังไงยังไงก็ดูทรงไม่น่าจะใช่คนดีอย่างแน่นอนคือยังไงยังไงก็น่าจะเป็น last boss หรือว่าตัวร้ายใน The Movie ภาคนี้เป็นแน่แท้แต่ทีนี้เนี่ยก็ด้วยความที่ตัวเขาคนนี้เคยเป็นจักรพรรดิเวทมนต์มาก่อนมันก็เลยทำให้พวกเราทุกคนนั้นน่ะสงสัยก็เป็นอย่างมากเลยนะครับว่าทำไมคนที่เป็นจักรพรรดิเวทมนต์ที่เป็นคนดีดีประเสริฐศรีขนาดนี้จู่ๆถึงได้กลายมาเป็นตัวร้ายไปได้ซึ่งตรงจุดนี้นี่ผมมองว่าน่าจะเกิดมาจากการที่คอนราดนั้นน่ะเกิดอาการหลอนในอุดมการณ์ของตัวเองนะครับคือคนบางคนเนี่ยเวลาที่มีอุดมการณ์แรงกล้ามากจนเกินไปหรือว่ามีแรงผลักดันมากจนเกินไปเนี่ยจะทำให้ตัวเขานั้นน่ะหลุดออกนอกวงโคจรที่ควรจะเป็นนะครับก็อาจจะมีการมโนหรือคิดเองไปเรื่อยว่าพอมันถึงจุดนี้แล้วเนี่ยมันจะควรจะเป็นยังไงต่อไปจุดนี้ที่เป็นอยู่ในตอนนี้เนี่ยมันใช่จุดสูงสุดที่ควรจะเป็นแล้วหรือเปล่าแล้วพอคิดอะไรแบบนี้ซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมาเรื่อยๆก็จะมีการสร้างนู่นขึ้นมาสร้างนี่ขึ้นมาในสมองของตัวเองว่าแบบเฮ้ยถ้าเป็นอย่างนั้นมันจะดีนะถ้าเป็นอย่างนี้มันจะดีนะหรือก็คือจะบอกว่าที่คอนราดกลายเป็นตัวร้ายไปนั้นน่ะผมมองว่าเกิดมาจากการที่คอนราดไม่ยอมรับว่าตัวเองที่อยู่ในตำแหน่งจักรพรรดิเวทมนต์สามารถนำพาอาณาจักรโคเวอร์มาได้แค่เพียงเท่านี้เท่านั้นเองอารมณ์มันก็คงจะแบบยอมรับไม่ได้นะครับคือไม่สามารถปล่อยวางเรื่องราวของอาณาจักรโคเวอร์ให้เป็นเรื่องราวของคนในรุ่นต่อไปได้ก็เลยพยายามยื้อพยายามฝืนจนในท้ายที่สุดตัวเองก็กลายเป็นตัวร้ายที่จะมาทำลายอาณาจักรโคเวอร์เสียเองไปจนได้อะไรประมาณนั้นนะครับส่วนทางด้านความสามารถนี่ก็บอกได้คำเดียวเลยว่าขึ้นชื่อว่าเป็นจักรพรรดิเวทมนต์แห่งอาณาจักรโคเวอร์มันก็แน่นอนแหละครับว่าต้องมีความแข็งแกร่งเป็นอย่างมากอยู่แล้วแต่ทีนี้ถ้าผู้ชมทุกท่านก็คงจะสงสัยกันสินะครับว่าเวทมนต์หลักที่คอนราดมันใช้มันคือเวทอะไรกันซึ่งตรงจุดนี้นี่ผมก็สงสัยไม่ต่างจากท่านผู้ชมหรอกครับแต่เท่าที่จากผมดู teaser มานะผมมองว่า เวทมนต์ของคอนราดเลโต้นั่นน่ะต้องเป็นเวทมนต์กุญแจอย่างแน่นอนก็แบบใน teaser เนี่ยมันมีการใช้กุญแจไขใช่ไหมครับแล้วก็มีพลังปิ้งปิ้งออกมาอะไรประมาณนั้นและแถมบนร่างกายของคอนราดก็ยังมีกุญแจมากมายติดกับตัวอยู่ตลอดเวลาคือจะบอกว่ากุญแจเหล่านั้นเป็นพ็อปก็คงไม่ใช่อะนะครับคือน่าจะเป็นเวทมนต์ของเขานั่นแหละหรือไม่ก็กุญแจเหล่านั้นเป็นที่ปลดล็อกพลังของเขานั่นเองคือแบบถ้าเกิดไม่ใช่กุญแจไขก็จะไม่สามารถใช้พลังได้อะไรประมาณนั้นหรือดีไม่ดีเนี่ยถ้าจะเอาให้ฮาๆหน่อยนะครับบางทีคอนราดนั่นน่ะอาจจะมีพลังเยอะตามกุญแจก็เป็นได้ก็แบบยิ่งคอนราดใช้กุญแจหลายดอกมากเท่าไหร่ก็ยิ่งมีพลังเพิ่มขึ้นมากเท่านั้นและจากที่ผมนับเอาตามภาพที่เห็นนะบนร่างกายของคอนราดนั่นน่ะในตอนนี้มีกุญแจมากกว่า 20 ดอกกันเลยทีเดียวผมก็เลยยิ่งสงสัยเข้าไปใหญ่นะครับว่าไอ้กุญแจเหล่านี้ของคอนราดเนี่ยจริงๆแล้วมันมีเอาไว้ทำไมกันแน่หรือมันจะเกี่ยวข้องกับตำนานหรือว่าเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับพวกปีศาจหรือว่าเทพหรือว่ามนุษย์ที่มีอยู่บนโลกนี้หรือไม่ก็แบบตลอดเวลาของเรื่อง Black Clover ที่มีการเปิดเผยออกมาเนี่ยก็จะมีการหยิบตำนานเรื่องนู้นหยิบตำนานเรื่องนี้เอามาแปะแปะแปะไว้ตามเรื่องเต็มไปหมดเลยนะครับผมก็เลยคิดไงว่ากุญแจของคอนราดเหล่านี้อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่เป็นตำนานหรือเปล่าคือผมคิดไปถึงขั้นที่ว่าบางทีคอนราดนั้นน่ะอาจจะเป็นตัวแทนของโซโลมอนผู้ที่เป็นถึงผู้ปกครองปีศาจทั้ง72ตนก็เป็นได้เพราะว่าเรื่องของโซโลมอนนั้นน่ะก็จะมีเรื่องของกุญแจของโซโลมอนอยู่ด้วยนะครับผมก็เลยคิดว่ากุญแจในเรื่อง Black Clover ที่เป็นของคอนราดจะไปเกี่ยวข้องกับกุญแจของโซโลมอนหรือไม่อะไรประมาณนั้นหรือเปล่าอันนี้เนี่ยก็คงต้องมารอดูติดตามกันต่อไปอ่ะเนาะเรื่องที่2ครับก็จะเป็นเรื่องราวของดาบแห่งจักรพรรดิเวทมนต์นั่นเองคือจะบอกว่าดาบเล่มนี้ที่ปรากฏออกมาให้พวกเราได้เห็นกันใน teaser เนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะเป็นดาบประจำตำแหน่งของจักรพรรดิเวทมนต์แห่งอาณาจักรโคเวอร์นะก็แบบพอมีจักรพรรดิเวทมนต์คนใหม่ได้รับตำแหน่งขึ้นมาใช่ไหมจักรพรรดิเวทมนต์คนใหม่คนนี้ก็จะได้รับดาบแห่งจักรพรรดิเวทมนต์มาจากจักรพรรดิเวทมนต์คนก่อนนั่นเองจะได้สามารถใช้เป็นเครื่องยืนยันได้อย่างแน่นอนว่าจักรพรรดิเวทมนต์คนใหม่คนนี้ได้รับตำแหน่งเป็นจักรพรรดิเวทมนต์แห่งอาณาจักรโคเวอร์อย่างแน่นอนไปแล้วอะไรประมาณนั้นเพราะถ้าเกิดไม่มีอะไรยืนยันว่าเป็นจักรพรรดิเวทมนต์เลยนี่อาจจะมีคนแอบอ้างขึ้นมาได้นะครับหรือคือดาบแห่งจักรพรรดิเวทมนต์นั้นก็เป็นหลักฐานนั่นแหละว่าคนนี้เป็นจักรพรรดิเวทมนต์จริงๆนะที่บอกให้แล้วผมก็ยังมองว่าความสามารถของดาบแห่งจักรพรรดิเวทมนต์เล่มนี้ก็ไม่น่าจะใช่ความสามารถระดับธรรมดาธรรมดาอีกด้วยนะครับเพราะขึ้นชื่อว่าเป็นดาบประจำตำแหน่งของจักรพรรดิเวทมนต์แห่งอาณาจักรโคเวอร์ทั้งทีก็น่าจะต้องเป็นดาบที่มีพลังมากมายมหาศาลอลังการรามกรสถานสุนิจากแบบจัดเลยทีเดียวหรือดีไม่ดีเนี่ยบางทีดาบเล่มนี้อาจจะมีความสามารถที่สามารถตีบวกพลังของผู้ถือคือไปอีกเป็น10 เท่า100 เท่าพันเท่าล้านเท่าอะไรก็ว่ากันไปหรือดีไม่ดีถ้าเกิดจะเอาฮาๆหน่อยแบบขำกรากขำท้องแข็งเลยก็คืออาจจะมีจิตวิญญาณหรือเจตจำนงอันแรงกล้าของจักรพรรดิเวทมนต์คนก่อนๆสิงอยู่ในดาบเล่มนี้ด้วยก็เป็นได้แบบพองัดดาบออกมาใช้ปุ๊บสามารถใช้เวทมนต์ของจักรพรรดิเวทมนต์คนก่อนๆได้หมดเลยอะไรประมาณนั้นอารมณ์ก็คงจะคล้ายๆกับพลังของ One for All ละมั้งครับหรือคือจะบอกว่าถ้าเกิดดาบเล่มนี้มีความสามารถแบบนี้จริงๆมันก็เป็นดาบโกงเล่มหนึ่งในเรื่อง Black Clover นั่นแหละครับคือน่าจะโกงมากระดับที่ว่า สามารถเปลี่ยนให้จักรพรรดิเวทมนต์ที่อาจจะไม่มีความสามารถทางด้านการต่อสู้เลย ให้กลายเป็นคนที่มีความสามารถทางด้านการต่อสู้แบบ pro player ก็มีความเป็นไปได้อยู่เหมือนกันนะครับเพราะผมไม่เชื่อหรอกนะครับว่าจักรพรรดิเวทมนต์ทุกคนทุกรุ่นจะมีความสามารถและก็เก่งกาจทางด้านการต่อสู้ไปซะหมดทุกคนนะครับก็แบบมันอาจจะมีจักรพรรดิเวทมนต์บางคนที่เก่งกาจด้านใช้สมอง บางคนก็อาจจะเป็นจักรพรรดิเวทมนต์ที่แบบเป็นคนธรรมดาธรรมดามีความสามารถธรรมดาธรรมดา บางคนก็อาจจะเป็นจักรพรรดิเวทมนต์ที่เก่งในด้านประดิษฐ์ดังนั้นถ้าเกิดจักรพรรดิเวทมนต์ทุกคนมีดาบเล่มนี้อยู่ในมือ มันก็จะเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้จักรพรรดิเวทมนต์คนนั้นน่ะมีความสามารถทางด้านการต่อสู้เพิ่มเข้ามาอีกนะครับจะได้สามารถทำให้เวลาเกิดศึกสงครามขึ้นมาจักรพรรดิเวทมนต์คนนั้นๆจะได้สามารถนำทัพออกไปรบได้อย่างไม่มีปัญหาอะไรเลยอะไรประมาณนั้น แต่ทีนี้เนี่ยท่านผู้ชมทุกท่านก็คงจะสงสัยกันสินะครับว่าไอ้ดาบเทพทูเล่มนี้ ปัจจุบันนี้มันไปอยู่ไหนกัน ตรงจุดนี้นี่ผมมองว่าดาบแห่งจักรพรรดิเวทมนต์เล่มนี้ที่เป็นดาบเทพทูของอาณาจักรโคเวอร์เนี่ยน่าจะถูกทำลายไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะ ส่วนสาเหตุที่ว่าทำไมถึงถูกทำลายไปนั้น อันนี้พวกเราเนี่ยก็คงต้องมารอดูติดตามกันใน The Movie นั่นแหละครับแต่โดยส่วนตัวผมก็มีมโนเอาไว้อยู่เหมือนกันนะ ว่าดาบเล่มนี้มันหายไปไหน หายไปได้อย่างไร ตรงจุดนี้ผมว่ามันน่าจะมีสาเหตุอยู่ประมาณนี้นะ สาเหตุแรกก็คือ ในตอนที่แอสตากับ yuno แล้วก็ทีมงาน ใช้พลังแห่งมิตรภาพ รุมกระทืบคอนราดกันอยู่นั้นน่ะ น่าจะมีจังหวะที่แอสตาใช้ดาบแอนตี้เวทมนต์ฟันจนดาบแห่งจักรพรรดิเวทมนต์พังไปเลยนะครับ ส่วนสาเหตุที่ 2 นี่ ผมมองว่ามันน่าจะเกิดมาจากการที่ดาบแห่งจักรพรรดิเวทมนต์นั้นน่ะถูกใช้เป็นส่วนหนึ่งของการผนึกคอนราดนั่นเอง คือพวกเราทุกคนเนี่ยจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่าคอนราดนั้นน่ะมันถูกผนึกเอาไว้นานมาก คือโคตรหลายปีอะนะครับ ดังนั้นการที่พลังเวทของคนคนหนึ่งจะสามารถอยู่ได้นานขนาดนี้ มันจึงจำเป็นต้องมีตัวช่วยครับ ผมก็เลยมองว่าดาบแห่งจักรพรรดิเวทมนต์นี่แหละ ที่เป็นตัวช่วยที่เหมาะสมกับการผนึกคอนราดเป็นอย่างยิ่ง ก็แบบอาจจะมีการใช้วิธีการบางอย่าง ดึงพลังจากในดาบแห่งจักรพรรดิเวทมนต์ออกมา แล้วก็เอาไปช่วยในการรักษาผนึกของคอนราดเอาไว้ แต่ทว่าแต่แล้ววันหนึ่งเนี่ยผนึกนั้นมันก็คงเสื่อมลงอะนะครับ และดาบแห่งจักรพรรดิเวทมนต์นั้นมันก็คงเสื่อมสภาพไปด้วย จนดาบนั้นในที่สุดแล้วก็พังไปในที่สุดนั่นเอง ส่วนสาเหตุที่ว่าทำไมคอนราดถึงถูกผนึกและถูกผนึกโดยใคร อันนี้ก็อยู่ในหัวข้อถัดไปนะครับ เรื่องที่ 3 ครับ เรื่องราวการปะทะร่างกายการระหว่างจูเลียสกับคอนราดนั่นเอง ก็เรียกได้ว่าเรื่องนี้นี่ยังไงยังไงก็แน่นอนแหละครับว่าต้องอยู่ใน The Movie นี้อย่างแน่นอนนะ และแถมมันยังเป็นการต่อสู้กันระหว่างจักรพรรดิเวทมนต์คนก่อนกับจักรพรรดิเวทมนต์คนปัจจุบันอีกด้วย ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบน่าตื่นตาตื่นใจไปอย่างมากเลยทีเดียว และท่านผู้ชมทุกท่านก็คงจะสงสัยกันสินะครับว่าทำไมจู่ๆจูเลียสถึงได้ไปซัดกับคอนราดได้ ตรงจุดนี้นี่ผมมองว่าน่าจะเกิดมาจากการที่คอนราดนั้นน่าจะเกิดอาการประสาทหลอนเกินไปแล้วนะครับ คือเกินจะควบคุมและแบบว่าจะมีการกระทำที่เป็นจักรพรรดิเวทมนต์ที่มีความรุนแรงมากจนเกินไป คือเอะอะกูก็จะเปลี่ยนประเทศนี้อย่างเดียวเลยโดยไม่ได้มีการสนใจเลยว่าจะมีผู้คนล้มตายไปมากเท่าไหร่หรือว่าผู้คนจะเดือดร้อนมากมายขนาดไหนและก็ด้วยความที่มันเป็นแบบนั้นนะครับจูเลียสที่ในตอนนั้นยังเป็นกัปตันของหัวหน้าหน่วยกวางสีเทาอยู่ก็คงได้เข้าไปปะทะร่างกายกับคอนราดอย่างดุเดือดเลือดพล่านจนในที่สุดเนี่ยจูเลียสก็เอาชนะคอนราดมาได้แล้วก็ได้ขึ้นเป็นจักรพรรดิเวทมนต์คนต่อไปนั่นเองและท่านผู้ชมบางท่านก็อาจจะสงสัยว่าผมเนี่ยไปรู้มาได้อย่างไรว่าจูเลียสมันซัดกับคอนราดจริงๆไปอยู่ใต้บ้านของอาจารย์ธรรมตายูกิมาเหรอซึ่งตรงจุดนี้ผมมีภาพที่อยากให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับชมกันนะครับนี่เป็นภาพของดาบแห่งจักรพรรดิเวทมนต์ที่มีการเปิดเผยออกมาพื้นหลังของภาพนั้นน่ะผมเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่ามันคือคอนราดนะครับคือถ้าเกิดซูมเข้าไปดูให้ดีๆเนี่ยยังไงยังไงมันก็เป็นชุดหรือว่าเป็นขาของคอนราดแน่ๆแถมสิ่งที่ครอบคอนราดเอาไว้ที่มีการวิ่งไปวิ่งมาเป็นวงกลมนั้นน่ะดูยังไงยังไงมันก็เป็นเวทมนต์กาลเวลาโคโนสเตซิสของจูเลียสอย่างแน่นอนเลยทีเดียวแล้วก็ด้วยความที่หลักฐานมันหนาแน่นเหนียวหนึบขนาดนี้ยังไงยังไงจูเลียสกับคอนราดมันก็ซัดกันแน่นอน 100% แหละครับแถมจูเลียสเนี่ยยังเป็นฝ่ายที่ชนะแล้วก็ผนึกคอนราดเอาไว้ในเวทมนต์กาลเวลาโคโนสเตซิสอีกด้วยแต่ทีนี้มันก็จะมีปัญหาตามมาอีกว่าทำไมจูเลียสถึงไม่ฆ่าคอนราดทิ้งไปซะในเมื่อคอนราดเนี่ยมันเป็นตัวปัญหาซึ่งตรงจุดนี้นี่ผมมองว่ามันน่าจะมีปัญหาตรงที่ไม่สามารถฆ่าคอนราดได้มากกว่านะครับไม่ใช่ว่าจูเลียสมันไม่อยากฆ่าแต่มันฆ่าคอนราดไม่ได้และสาเหตุที่ฆ่าคอนราดไม่ได้มันก็มีอยู่หลายอย่างเหมือนกันนะถ้าที่ผมคิดได้เนี่ยอย่างแรกเลยก็คือคอนราดนั้นอาจจะมีความสามารถที่ทำให้ตัวเองนั้นน่ะไม่ถูกฆ่าด้วยเวทมนต์อย่างที่สองก็คือในตอนนั้นคอนราดเป็นจักรพรรดิเวทมนต์อยู่และดาบแห่งจักรพรรดิเวทมนต์นั้นน่ะก็อยู่กับคอนราดด้วยและถ้าเกิดคอนราดตายไปโดยที่ไม่ได้มอบดาบให้กับใครบางทีดาบเล่มนั้นอาจจะพังแม่งไปซะอย่างนั้นก็เป็นได้และพอดาบแห่งจักรพรรดิเวทมนต์พังไปปุ๊บอาจจะมีปัญหาตามหลังมาเกิดขึ้นกับอาณาจักรโคเวอร์ก็เป็นได้จูเลียสก็เลยยังไม่สามารถฆ่าคอนราดได้ในขณะนั้นหรือไม่ก็จะมีปัญหาอื่นๆอีกที่ผมเนี่ยยังคิดไม่ถึงก็เป็นได้นะครับว่าทำไมถึงไม่ฆ่าคอนราดทิ้งหรือจะเอาสั้นๆง่ายๆได้ใจความก็คือในขณะนั้นน่ะยังไงยังไงจูเลียสก็ไม่สามารถฆ่าคอนราดได้นั่นเองก็เลยทำได้แค่ผนึกคอนราดเอาไว้ในเวทมนต์กาลเวลาโคโนสเตซิสเท่านั้นเองแล้วก็ด้วยความที่เรื่องราวมันเป็นมาแบบนี้มันก็เลยทำให้พวกเราทุกคนนั้นน่ะรู้แล้วนะครับว่าทำไมจูเลียสไม่ได้มีการงัดดาบแห่งจักรพรรดิเวทมนต์ออกมาใช้เลยแม้แต่ครั้งเดียวนั่นก็เป็นเพราะว่าดาบเล่มนั้นมันไม่ได้ถูกส่งต่อมาให้จูเลียสตั้งแต่แรกแล้วนั่นเองส่วนถ้าเกิดถามว่าทำไมจูเลียสถึงเอาชนะคอนราดมาได้นั้นตรงจุดนี้นี่มันก็เป็นอะไรที่ยากจะคาดเดาอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าคอนราดนี่ก็ขึ้นชื่อว่าเป็นจักรพรรดิเวทมนต์ใช่ไหมก็ต้องมีพลังมากมายมหาศาลอลังการรามกรสารเสด็จจากแบบจัดอยู่แล้วแถมยังมีดาบเทพทูที่เป็นดาบแห่งจักรพรรดิเวทมนต์อยู่อีกด้วยมันก็เลยเป็นอะไรที่แบบ จูเลียสเนี่ยมันเอาชนะมาได้ยังไงกันวะใช่ไหมล่ะครับแต่ท่านผู้ชมเนี่ยก็อย่าลืมกันไปนะครับว่าจูเลียสเองมันก็มีความสามารถมากมายไม่แพ้กัน ดังนั้นการที่จูเลียสจะสามารถเอาชนะคอนราดมาได้ มันจึงไม่ใช่เรื่องอะไรที่น่าแปลกใจมากมายอะไรนัก แถมภาพใน teaser มันก็จะมีภาพที่จูเลียสนั่นน่ะหน้าผากเรืองแสงเป็นสีทองอีกด้วย มันก็เลยอาจจะเป็นอะไรที่แบบจูเลียสเนี่ยมันอาจจะเปิดโปหรือเปล่า หรือไม่ก็ลูเซียสที่เป็นจูเลียม อาจจะแอบช่วยจูเลียสอยู่เบื้องหลังด้วยหรือเปล่า ถึงได้ทำให้จูเลียสนั่นน่ะสามารถเอาชนะคอนราดมาได้ แถมดีไม่ดีนะ ไม้ตายสุดท้ายที่จูเลียสใช้เอาชนะคอนราดเนี่ย อาจจะเป็นการใช้ดาบแห่งจักรพรรดิเวทมนต์ร่วมกับเวทมนต์กาลเวลาโคโนสเตซิสผนึกคอนราดไปเลยก็มีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกันนะครับ ก็แบบใช้ดาบแห่งจักรพรรดิเวทมนต์เป็นแกนพลังใช่ไหมแล้วค่อยใช้เวทมนต์กาลเวลาโคโนสเตซิสที่ตีบวกมาครอบคอนราดไปเลย มันก็เลยทำให้คอนราดนั้นน่ะแพ้ไปโดยปริยายอะไรประมาณนั้น คือพอดูไปดูมามันก็ตลกร้ายอยู่เหมือนกันนะครับ เหมือนเวรกรรมตามสนองจูเลียสยังไงก็ไม่รู้อะเนาะ คือจูเลียสเนี่ยเอาชนะจักรพรรดิเวทมนต์คนก่อน และขึ้นเป็นจักรพรรดิเวทมนต์ใช่ไหม แต่พอมาในปัจจุบันนี้ในมังงะตอนปัจจุบันนี้เนี่ยจูเลียสที่ในตอนนี้โดนจูเลียมหรือว่าลูเซียสยึดร่างไปแล้วเนี่ยก็ต้องมาโดนพวกแอสตาใช้วิธีการเดียวกันในการขึ้นเป็นจักรพรรดิเวทมนต์กับตนเองอีก คือเป็นอะไรที่แบบน่าเศร้าจริงๆเลยนะครับสำหรับมหาเทพจูเลียสคนนี้ ไม่รู้ว่าเมื่อชาติที่แล้วไปทำเวรทำกรรมอะไรไว้กันแน่ เรื่องที่ 4 ครับ The Movie เรื่องนี้เกิดขึ้นในช่วงเวลาไหน ซึ่งจากที่ผมดูใน teaser นะ ผมมองว่า The Movie เรื่องนี้น่าจะเกิดขึ้นในช่วง Time Skip 2 ปี ก่อนที่พวกแอสตาจะต้องมาปะทะร่างกายกับพวก Dark Triad นะครับ เพราะถ้าเกิดพวกแอสตาซัดกับพวก Dark Triad ไปแล้ว มันแทบจะไม่มีเวลาว่างเลย ที่จะไปเกี่ยวโยงกับ The Movie เรื่องนี้ได้ เพราะ The Movie อันนี้ก็น่าจะเป็นหนึ่งในเนื้อเรื่องหลักอยู่เหมือนกัน แต่แค่ไม่ได้ใส่มาในมังงะตามปกติเท่านั้นเองนะครับ ก็คือจะเป็นเนื้อเรื่องเสริมของเนื้อเรื่องหลัก คือไม่ได้เป็นจักรวาลแยก ไม่ได้เป็น spin-off ไม่ได้เป็นนู่นนี่นั่นอะไรต่อมีอะไรบ้าบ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 าแล้วก็ไม่ได้เป็นหลังจากที่แอสตาเอาชนะราชาปีศาจลูซิเฟโรไปได้ด้วย เพราะถ้าเกิดเป็นแบบนั้นไม่ว่าจะเป็นชุดต่างๆของแอสตาหรือว่า yuno ต้องไม่ใช่แบบใน teaser อันนี้อะครับ ก็แบบใน teaser อันนี้ยามิมันยังไม่ได้โดนรวบตัวไปโดยเซนอนพ่อหนุ่มหน้ามนคนหน้าหล่อเลย คือยามิมันยังอยู่ดีมีสุขอะครับ ส่วนแขนขวาของแอสตาก็ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลย ยังเป็นแขนขวาปกติ ไม่ได้มีลวดลายอะไรเพิ่มขึ้นมา เหมือนกับอย่างในตอนปัจจุบันนี้อะครับ ที่ทำสัญญาแบบจริงจังกับลีเบไอปีศาจปากแซบไปแล้วอะนะ หรือจะบอกว่าใน The Movie เรื่องนี้ พวกเราจะไม่ได้เห็นแอสตาใช้ร่าง Unite อย่างแน่นอนนะครับ ก็คือยังเป็นแอสตาในเวอร์ชั่นกรากเกลื่อนอยู่เหมือนเดิมอะนะ ส่วน yuno ก็ยังไม่น่าจะสามารถใช้พลังร่างภูต 100%ได้อะนะครับ หรือก็คือ yuno ใน The Movie อันนี้เนี่ย ไม่ได้เป็น yuno ที่แบบโคตรเทพทูอย่างในมังงะปัจจุบันนี้นั่นเองอะนะครับ และพอเรื่องราวแบบนี้มันเกิดขึ้นมาในช่วงที่แอสตายังไม่มีร่าง Unite yuno ยังไม่สามารถกลายเป็นร่างลูกรัก 100%ได้แบบนี้ และ The Movie อันนี้มันจะไปว้าวได้ยังไงใช่ไหมล่ะครับ ตรงจุดนี้นี่ผมมองว่าอาจารย์ทาบาตะยูกินี่ อาจจะมีอะไรหมกเม็ดไว้ก็เป็นได้นะ คืออาจจะเป็นแบบแอสตาหรือว่า yuno อาจจะสามารถใช้ร่างพิเศษร่างนี้ได้แค่ครั้งเดียวใน The Movie อันนี้ก็เป็นได้ แบบพอใช้ร่างพิเศษร่างนี้ไปปุ๊บ แล้วก็ตบคอนราดไปเสร็จปั๊บแล้วเนี่ย ก็ไม่สามารถใช้ร่างนี้ได้อีกเลย อะไรประมาณนั้นหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องมารอดูติดตามกันต่อไปอะเนาะเพราะว่าถ้าเกิดไม่มีอะไรว้าวๆออกมาให้พวกเราดูกันเลย The Movie อันนี้มันคงจะจืดชืดไปหน่อยอะนะครับเพราะแค่จะเอาฉากที่จูเลียสซัดกับคอนราดมาให้ว้าวนี่ ผมว่ามันไม่น่าจะไหวนะสำหรับการแบกของ The Movie อันนี้เอาไว้ คือยังไงยังไงมันต้องมีแน่ละครับแอสตากับ yuno ร่างใหม่ที่เป็นร่างพิเศษเฉพาะ The Movie อันนี้อะนะยังไงยังไงก็ต้องมีแน่ๆผมฟันธง100 ล้านเปอร์เซ็นต์ตกก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับในคลิปนี้ชอบกันหรือเปล่านะ ก็จะบอกเลยว่าในคลิปนี้เนี่ยมโนล้วนไม่มีมะนาวเลยแม้แต่น้อยนะ แต่มันก็น่าสนใจนั่นแหละครับ ว่าเนื้อเรื่องหรือว่าเรื่องราวต่างๆ ที่จะมีออกมาใน The Movie อันนี้ มันจะเป็นอะไรอะไรยังไงกันแน่ ช่างน่าติดตามน่าสนใจซะจริง ๆ อะไรจริงเรื่องปิ้งย่างเลยนะ ส่วนวันฉายอย่างเป็นทางการก็มีออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นั่นก็คือจะฉายวันที่ 31 มีนาคม ปี 2023 นั่นเอง ส่วนช่องทางทางการฉายในตอนนี้ที่ผมทราบนะ ก็จะมีเพียงแค่ Netflix เท่านั้นเองอะนะครับ ส่วนแพลตฟอร์มอื่นๆนั้น อันนี้ก็คงต้องมารอดูติดตามข่าวกันต่อไปเนาะว่าทางเรื่องทีมงานหรือว่าโปรดิวเซอร์ของเรื่อง Black Clover ที่ทำ The Movie อันนี้ออกมา จะไปดีลกับแพลตฟอร์มไหนได้บ้าง เพราะดูทรงแล้วอาจจะไม่ได้ฉายตามโรงอะนะครับ ก็ช่างเป็นเรื่องน่าเศร้าจริงๆนะสำหรับเรื่อง Black Clover แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามที่แฟนเพจ Facebook เอาไว้ด้วยนะครับเวลาสงสัยอะไรหรืออยากพูดคุยอะไรเนี่ย มันจะตอบได้ง่ายกว่าในคอมเมนต์เยอะเลย นอกจากนี้เผื่อชอบติดปีกบินไปจะได้สามารถหาเจอได้ไม่ยากอีกด้วยเนาะและถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็แชร์คลิปนี้ให้กำลังใจไปทุกสถานที่ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย